สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกับดิฉันเภสัชกรหญิงศินีนาถศรีสัน จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะ วันนี้เรามีเรื่องสาระดีๆน่ารู้เกี่ยวกับชุดตรวจโควิด สิบเก้า Antigen Test Kit มาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังเราก็ได้รับเกียรติจากเภสัชกรธนพลวงแก้ว จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ ซึ่งจะมาให้ความรู้ในเรื่องที่ประชาชนและผู้บริโภคทั่วไปกำลังสนใจและเป็นประเด็นอยู่ขณะนี้นะคะ ก็คือเรื่องของชุดตรวจโควิด สิบเก้า ที่เป็นแบบ Antigen Test Kit โดยตอนนี้ประชาชนสามารถที่จะใช้ชุดตรวจลักษณะแบบนี้ได้เองแล้วค่ะ เรียนเชิญพบกับเภสัชกรธนพลวงแก้ว
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธนพลนะคะ ขออนุญาตเริ่มคำถามแรกเลยนะคะ ชุดตรวจในลักษณะนี้ค่ะ Antigen Test Kit เนี่ย ประชาชนทั่วไปสามารถใช้เองได้แล้วนะคะ รบกวนให้อธิบายในลักษณะของชุดตรวจลักษณะแบบนี้ให้กับผู้ฟังได้เข้าใจด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ ชุดตรวจโควิด สิบเก้า แบบตรวจหาแอนติเจนนั้น สามารถแบ่งได้สองประเภทนะครับ ก็คือเป็นชุดตรวจแอนติเจนที่ใช้โดยผู้ประกอบวิชาชีพ และชุดตรวจแอนติเจนที่ประชาชนสามารถใช้ได้ด้วยตนเองครับ
ค่ะ จุดสังเกตของชุดตรวจทั้งสองแบบเนี่ยค่ะ สามารถสังเกตได้ยังไงคะคุณธนพล
ครับ ชุดตรวจแอนติเจนที่ประชาชนทั่วไปสามารถใช้ได้ด้วยตัวเองนั้นนะครับ จะมีข้อความภาษาไทยที่ระบุบนฉลากว่าประชาชนทั่วไปสามารถใช้ได้ด้วยตนเองครับ นอกจากนี้ภายในกล่องของสินค้าก็จะมีฉลากหรือเอกสารกำกับภาษาไทยพร้อมกับ คิว อาร์ Code ที่สามารถสแกนไปยังคลิปสาธิตวิธีการใช้งานที่เป็นภาษาไทยได้ด้วยเช่นกันครับ
แล้วเขาสามารถที่จะไปหาซื้อได้จากตรงไหนบ้างคะคุณธนพล
ครับ สำหรับชุดตรวจแอนติเจนด้วยตนเองนั้น ตอนนี้ประชาชนทั่วไปสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาแผนปัจจุบันนะครับ ที่มีเภสัชกรปฏิบัติอยู่นะครับ รวมถึงสามารถที่จะไปรับได้จากสถานพยาบาลไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของการที่จะใช้ชุดตรวจพวกนี้อะค่ะ มันมีความยากง่ายหรือว่าความแตกต่างในการใช้ระหว่างที่เป็นแบบ professional use ยังไงบ้างคะ อยากจะให้เล่าเพื่อให้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังอะนะคะ
ครับ สำหรับชุดตรวจแอนติเจนด้วยตนเองนั้น ณ ปัจจุบันนะครับ ทาง ออ ยอ ได้มีการอนุมัติชุดตรวจอยู่ไปสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือจะเป็นชุดตรวจที่เก็บตัวอย่างจากโพรงจมูกส่วนหน้านะครับ แล้วก็แบบที่สองจะเป็นชุดตรวจที่เก็บจากน้ำลายครับ ซึ่งสองวิธีนี้จะเป็นวิธีการเก็บตัวอย่างอย่างง่ายประชาชนทั่วไปสามารถใช้ได้ด้วยตนเอง เอ่อ ทาง ออ ยอ เองก็ จัดทำคู่มือนะครับให้ปรากฏอยู่ในกล่องประชาชนทั่วไปก็สามารถที่จะศึกษาได้ง่ายๆในภายในกล่องเช่นเดียวกันครับ
แล้วถ้าเกิดว่าประชาชนเนี่ยค่ะเห็นชุดตรวจพวกนี้แต่เขาไม่ได้ซื้อจากร้านยานะคะเขาเห็นบนในสื่อโฆษณาต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์เนาะเป็น Facebook เป็น Instagram เป็น YouTube หรือแม้กระทั่งใน TikTok อย่างเงี้ยค่ะเขาจะสามารถซื้อมาใช้ได้เลยไหมคะประชาชนจะต้องทำอย่างไรก่อนก่อนที่เขาจะซื้อชุดตรวจพวกนี้มาใช้เขาควรจะเช็คอะไรบ้างคะ
ปัจจุบันนี้นะครับประชาชนทั่วไปนะครับสามารถที่จะสืบค้นข้อมูลรายชื่อชุดตรวจนะครับที่ได้รับอนุญาตจากออย.แล้วจากเว็บไซต์กองควบคุมเครื่องมือแพทย์นะครับในเว็บไซต์ของกองควบคุมเครื่องมือแพทย์จะมีลิสต์รายการของชุดตรวจโควิดแบบด้วยตนเองนะครับ
ถ้าเกิดว่าประชาชนเนี่ยค่ะเห็นชุดตรวจพวกนี้แต่เขาไม่ได้ซื้อจากร้านยานะคะเขาเห็นบนในสื่อโฆษณาต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์เนาะเป็น Facebook เป็น Instagram เป็น YouTube หรือแม้กระทั่งใน TikTok อย่างเงี้ยค่ะเขาจะสามารถซื้อมาใช้ได้เลยไหมคะประชาชนจะต้องทำอย่างไรก่อนก่อนที่เขาจะซื้อชุดตรวจพวกนี้มาใช้เขาควรจะเช็คอะไรบ้างคะ
ปัจจุบันนี้นะครับประชาชนทั่วไปนะครับสามารถที่จะสืบค้นข้อมูลรายชื่อชุดตรวจนะครับที่ได้รับอนุญาตจากออย.แล้วจากเว็บไซต์กองควบคุมเครื่องมือแพทย์นะครับในเว็บไซต์ของกองควบคุมเครื่องมือแพทย์จะมีลิสต์รายการของชุดตรวจโควิดแบบด้วยตนเองนะครับประชาชนทั่วไปสามารถตรวจสอบได้ด้วยตนเองเช่นเดียวกัน
ค่ะแล้วก็ที่เราเป็นประเด็นแล้วก็เป็นกังวลกันมากนะคะในเรื่องของการทิ้งวิธีการทิ้งเนี่ยมันจะทำยังไงเพื่อที่จะไม่ให้แพร่เชื้อนะคะไปสู่คนอื่นๆได้ค่ะ
ครับเนื่องจากชุดตรวจนะครับที่มีการใช้แล้วเนี่ยเราจะถือว่าเป็นขยะปนเปื้อนหรือขยะติดเชื้อนะครับดังนั้นในคู่มือการใช้ฉบับภาษาไทยเราก็มีข้อแนะนำในเรื่องของการทิ้งชุดตรวจที่ใช้แล้วเช่นเดียวกันครับเอ่อกล่าวง่ายๆก็คือหลังจากที่ท่านน่ะได้มีการใช้ชุดตรวจดังกล่าวแล้วก็ให้นำน้ำยาฆ่าเชื้ออาจจะหาได้จากเอ่อตามบ้านทั่วไปอย่างเช่นน้ำยาล้างจานสารฟอกขาวหรือว่าผงซักฟอกนะครับ
อืมค่ะ
หยดหรือว่าละลายชุดตรวจลงไปเพื่อที่จะทำให้ฆ่าเชื้อที่อาจจะมีอยู่ในชุดตรวจของเราให้กลายเป็นชุดตรวจที่ไม่สามารถที่จะแพร่เชื้อต่อไปได้จากนั้นเนี่ยก็นำชุดตรวจที่เราฆ่าเชื้อเสร็จแล้วเนี่ยใส่ไปในถุงเก็บให้มิดชิดสามารถที่จะติดฉลากเบื้องต้นก็ได้ครับว่าเป็นขยะชุดตรวจนะครับเพื่อทำให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เขามีหน้าที่ในการเก็บขยะครับเขาจะได้แยกขยะดังกล่าวนี้ออกไปกำจัดได้อย่างเหมาะสมครับ
แล้วก็มีอีกประเด็นคำถามหนึ่งค่ะที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของผลนะคะการอ่านผลเป็นบางท่านบอกว่าอ่ะผลบวกลวงหรือว่าผลลบลวงใช่ไหมคะมันมีลักษณะเป็นยังไงอยากให้คุณธนพลช่วยอธิบายนิดนึงเพื่อให้ ประชาชนทั่วไปได้เข้าใจนะคะ
ครับผมชุดตรวจแอนติเจนแบบด้วยตนเองเนี่ยเป็นชุดตรวจคัดกรองเบื้องต้นเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยประสิทธิภาพหรือว่าความไวของชุดตรวจเนี่ยจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อปริมาณเชื้อในตัวผู้ป่วยเองเนี่ยมีปริมาณมากพอที่จะตรวจพบได้นะครับดังนั้นเนี่ยในกรณีประชาชนบางท่านหรือผู้ป่วยบางท่านที่ปริมาณเชื้อไม่มากอาจจะทำให้เกิดผลลบปลอมได้เช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามหากท่านเนี่ยมีอาการแต่ผลการทดสอบเนี่ยบอกว่าให้ผลเป็นลบหากท่านกังวลใจนะครับก็สามารถที่จะไปติดต่อโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลใกล้บ้านเพื่อขอคำแนะนำจากแพทย์หรือว่าคุณพยาบาลที่จะให้คำแนะนำว่าจำเป็นจะต้องมีการตรวจยืนยันต่อไปหรือไม่ครับ
สำหรับเวลาที่ใช้ในการที่จะต้องมาดูผลอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หยอดตัวสารคัดหลั่งลงไปแล้วเนี่ยค่ะ จะต้องใช้เวลานานประมาณเท่าไหร่คะ ถึงจะทำให้ได้ผลออกมาแบบถูกต้องและแม่นยำที่สุดนะคะ
ครับหลังจากที่มีการหยดลงไปในชุดตรวจแล้วครับเราก็จะใช้เวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีแต่โดยส่วนใหญ่ก็จะไม่เกิน สามสิบ นาทีนะครับก็จะแตกต่างกันไปตามชุดตรวจแต่โดยทั่วไปก็ประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาทีก็จะทราบผลแล้วครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้สาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของชุดตรวจโควิดแบบลักษณะที่เป็น Antigen Test Kit ไปอย่างมากมายเลยนะคะ และในวันนี้นะคะ ทางเราก็ขอขอบคุณนะคะ คุณธนพลวงแก้วเป็นอย่างยิ่งนะคะ จากกองควบคุมเครื่องมือแพทย์สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ ที่ได้สละเวลานะคะ มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของชุดตรวจโควิดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ